สวัสดีครับพบกับ Longboard On My Way ครับ คลิปนี้ครับเราจะมาคืนชีพบอร์ดจากสภาพแบบนี้ ให้กลายเป็นแบบนี้ โอเคครับ คลิปนี้ครับเราจะมาคืนชีพแผ่น deck ของเราให้กลับมาสวยเหมือนใหม่นี่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะมีปัญหานะครับแผ่นแตกนะแผ่นแตกเพราะว่าบางแผ่นเนี่ยเขาไม่ได้ทำกันชนมา พอไม่ได้ทำกันชนมาเนี่ยเวลาเราเล่นท่าต่างๆท่า flip ท่า aero ต่างๆเนี่ยเวลาแผ่นลงไปฟาดกับพื้นเนี่ยส่วนมากนะครับสังเกตดูหัวจะแตกก่อนนะครับหัวจะแตกก่อนแล้วก็ตรงหัวไหล่ตรงนี้ผมขอเรียกว่าหัวไหล่แล้วกันเนาะตรงหัวไหล่เนี่ยก็จะแตกสังเกตเลยหลายๆคนที่เล่นท่า aero ต่างๆ aero flip aero grab เวลา landing เนี่ยถ้าเราพลาดเนี่ยตรงนี้จะลงก่อน สังเกตได้เลยครับตรงนี้จะแตกทุกคนและแตกฝั่งเดียวด้วยนะครับแตกด้านที่เราเล่นบ่อยๆทางนี้ทีนี้พอเรากลับด้านเล่นมันก็จะมาแตกอีกฝั่งหนึ่งพอมันแตกแล้วเราเล่นย้ำไปเรื่อยๆมันก็จะลามทีเนี้ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะคืนชีพได้ยากมากแล้วเพราะว่ามันแตกจนถึงเนื้อไม้ไฟเบอร์กลาสนี่หลุดออกมาหมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาซ่อมแผ่นด้วยงบประมาณไม่ถึง สองร้อย บาทนี่คือในการซ่อมแผ่นครั้งนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาเราซ่อมไปแล้วเนี่ยมันจะเรียบเนียนเหมือนเดิมเลยเอามือลูบแล้วก็ไม่รู้สึกเลยนะครับว่ามันมีเสี้ยนโผล่ออกมานะครับแต่ถามว่าอนาคตแตกไหมถ้าเราเล่นท่าเดิมๆแล้ว landing กระทบพื้นก็มีโอกาสแตกอีกเหมือนเดิมนะครับต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ที่จะกลับมาคงทนแล้วมันไม่มีสิทธิ์แตกมันก็ยังมีสิทธิ์แตกอยู่แต่ดีกว่าเราจะมาปล่อยให้มันเป็นเสี้ยนแบบนี้เวลาเราเล่นท่า hand trick หรือท่าไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังลดอุบัติเหตุจากการถูกเสี้ยนไม้หรือพวก ไฟเบอร์กลาสที่มันแตกออกมาเนี่ยบาดมือเราได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการซ่อมแผ่นของเรามีอะไรบ้างนะไปโอเคครับสำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราเอามาใช้ในการซ่อมแผ่นครั้งนี้นะครับพระเอกของเราเลยคือตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้คือ epoxy นี่ epoxy หลายๆคนน่าจะรู้จัก epoxy อยู่แล้ว epoxy เนี่ยก็เป็นเรซินนะครับผสมกับตัว hardener มันจะทำปฏิกิริยากันนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งจะทำให้ตัวกาว epoxy ของเราเนี่ยคือแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมากแต่ก็ยังมีโอกาสแตกได้อยู่นะครับมันก็ยังมีความเปราะอยู่นะถ้าโดนกระแทกแรงๆนะแต่ก็อย่างที่บอกไปครับเราซ่อมเพื่อความเรียบเนียนของแผ่น deck เรานะตัวนี้ epoxy นะครับต่อไปนะครับเมื่อมี epoxy เนี่ยเราจะต้องใช้เกรียงนะครับเกรียงคือตัวนี้ เกรียงเนี่ยแนะนำให้เป็นเกรียงพลาสติกนะครับเกรียงพลาสติกอย่างนี้เพราะว่าเวลาเราปาดชิ้นงานเนี่ยมันจะเข้ารูปได้ดีกว่าถ้าเป็นเกรียงเหล็กมันอาจจะแข็งไปนะครับหาลองหาซื้อได้ครับพวกนี้ตาม ดี ไอ วาย ไม่กี่บาทครับก็สิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะตัวนี้ต่อไปก็จะเป็นกระดาษทรายนี่ครับกระดาษทรายก็แนะนำให้ใช้เป็นเบอร์หยาบนะครับเพื่อ ขัดเนื้องานช่วงที่เราพอกอีพ็อกซี่ไปแล้วเนี่ยส่วนเกินเนี่ยเราจะใช้พวกตัวหยาบนะครับตัวหยาบเนี่ยในการขัดชิ้นงานออกนะครับส่วนตัวละเอียดเนี่ยเราจะขัดเพื่อเก็บชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นคลิปหนีบพวกนี้นะครับเอาไว้หนีบชิ้นงานเวลาเราลงกาวอีพ็อกซี่ไปแล้วไม่ให้ชิ้นงานเนี่ยมันแตกแยกออกจากกันเราก็จะหนีบไว้แบบนี้นะครับนะอุปกรณ์เราก็จะมีแค่นี้เลยนะครับแค่นี้เลยงบประมาณไม่ถึงสองร้อยบาทนะทีนี้โอเคเราจะไปเข้าสู่กระบวนการในการซ่อมแผ่นแล้วนะไปเดี๋ยวเราผมจะพาเพื่อนๆไปซ่อมแผ่นกันนะอ่ะโอเค นี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัว แผ่นตัวนี้ก่อนนะว่ามันรุนแรงแค่ไหนนี่ตากล้องมาดูตรงนี้ครับ นี่นะดูเห็นไหมครับคืออันเนี้ยค่อนข้างรุนแรง นะครับ นี่ให้ดูเนี่ยไม้พวกเนี้ยเราต้องเอาออกก่อนนะ อืมเนี่ยพวกเนี้ยพวกเสี้ยนพวกเนี้ยเอาออกนะครับเอาออกไปแต่อันไหนที่มันแบบยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หลุดง่ายก็ไม่ต้องเอาออกนะ เนี่ยพวกเสี้ยนไม้พวกเนี้ย ที่มันหลุดแล้วอ่ะแต่มันยังฝังอยู่เอาออกให้หมด คือโบเลยอ่ะดูดิ ฟันโบ นะฮะอันนี้คือแผลรุนแรงแล้วก็ตรงเนี้ยที่มันขาวๆเนี่ยอันนี้คือชั้นไฟเบอร์กลาส เวลาเราเล่นเนี่ยตรงนี้มันกระแทกพื้นมันทำให้ลั่นเข้ามานะครับมันก็แตกอย่างที่เห็นเลยนะหัวไหล่มาดูครับ พาม <laughs> คือถ้าสมมติเพื่อนเล่น hand trick แล้วตรงนี้เสียบเข้าไปในมือนี่อันตรายมากนะครับอันตรายมากแต่ก็เดี๋ยวเราจะซ่อมให้มันกลับมาเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับพอเราเคลียร์ชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเอากระดาษทราย ขัด คร่าวๆนะครับขัดคร่าวๆ เอาเบอร์หยาบลงก่อนนะ นี่ คือถามว่าทำไมต้องซ่อมคือหลายๆคนเนี่ยมีแผ่นแผ่นเดียวถูกไหมครับพอมันแตกแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีแผ่นเล่นแล้วคือช่วงล่างเรายังดีอยู่ถูกไหมเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย จะซื้ออีกแผ่นหนึ่งมันจะซื้ออีกแผ่นหนึ่งมันก็มันก็เปลืองตังค์ใช่ป่ะบางทีเราไม่ได้มีงบประมาณที่จะซื้อแผ่นพอแผ่นเสียซื้อแผ่นซื้อแผ่นเนี่ยอย่างเนี้ยเราก็ยังที่จะซ่อมมันกลับมาเล่นได้นะครับ แต่ถ้าบางคนมีงบประมาณเยอะแผ่นแตกซื้อใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อน <laughs> ได้หมดนะครับ ตรงนี้จะยากมากเพราะว่า มันหลุดเป็นแบบ อย่างนี้แหละดูดิ เห็นไหมฮะ มันจะทำให้ตัวเรซินเรามันมันไม่มีที่ยึดเกาะนะครับมันไม่มีที่ยึดเกาะอย่างเงี้ยมันจะไหลไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะซ่อมได้ประมาณไหนนะ นะต่อไป ขั้นตอนสำคัญนะครับเราจะผสมเรซินนะครับผสมเรซินด้วยอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็น Epoxy Fix นะครับตัว Epoxy Resin นี่แหละคือเอาไว้ซ่อมพวกอุปกรณ์แตกต่างๆมันมีทั้งสีใสสีเทาสีครีมสีเนื้อเนี่ยคือมันมีเต็มไปหมดเลยนะแต่เนี้ยที่ผมเลือกใช้เนี่ย ผมเลือกแบบสีใสมานะครับแล้วก็ให้ระบุนะครับตรงนี้นี่เขาจะเขียนไว้ ที่เขียนว่าใช้กับไม้ได้นะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า wood ก็จริงๆมันใช้ได้หลายอย่างนะ แต่คือเราเอามาใช้กับไม้ก็พยายามเลือกที่มันใช้กับไม้ได้นะครับ ก็จะมีสองหลอดนะครับ วิธีผสมไปเดี๋ยวเราเราทำให้ดูกัน ไม่ต้องผสมเยอะนะ ไม่ต้องผสมเผื่อ ผสมแค่ที่จะซ่อมตรงนั้นก่อนนะครับมาสมมติมันมีหลายจุดเนี่ย ผสมแค่ซ่อมทีละจุดนะครับ เพราะว่ามันแข็งเร็วนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาตัว part A ก่อน อ่า โอเค อย่าเอาฝาใส่สลับกันนะ ถ้าฝาใส่สลับกันมันแข็งทันทีนะครับ พยายามเอาทีละอย่างให้เสร็จก่อนนะครับ อ่า หยดลงไป เอาแค่นี้ก่อนนะ ไม่ต้องเยอะนะครับ เสร็จปุ๊บปิดฝา แล้วก็เอา part B เจาะ โอเค แล้วก็หยดลงไปในอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ อ่า ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ผสม เนี่ยครับ เริ่มเริ่มทำปฏิกิริยาละ เริ่มเริ่มเป็นแบบ texture เหนียวเหนียวละ อ่า ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราลองดูจุดที่เราจะต้องการจะซ่อมก่อนอันดับแรก แผลใหญ่ๆ อันนี้นะครับ อันนี้โหดโหดมากบอกเลย นี่เราต้องยัดลงไป ให้มันไหลลงไป ต้องเร็วหน่อยนะตรงนี้ มันจะเยิ้ม โหไม่พออ่ะ คือมันเนื้อไม้มันหายไปค่อนข้างเยอะเพื่อนๆลงไปแล้ว โอ้โห หายวับ หายวับเลยเคสเนี้ยของแผ่นผมเนี่ย แผ่นนี้หนักสุดละ <laughs> เอาจริงที่ทำมานะ อันนี้เดี๋ยวเราจะยังไม่เติมให้มันเต็มนะครับ เพราะว่าเราจะเอาตัวหนีบนะครับ หนีบไว้ก่อนนะครับ ไอ้ไม้ที่มันเผยอเนี่ยหนีบไว้ก่อน ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ไอ้พวกที่มันยังโบ๋ๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาเติมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราให้เขาติดกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมอีกทีหนึ่งนะ ก็รออย่างเดียวครับตัวนี้ ไม่จำเป็นต้องรอให้มันเขาแข็งโป๊กนะ เริ่มที่จะแบบพอเราเอียงแผ่นเนี่ยมันไม่ไหลอ่ะ เราค่อยเติมต่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง
Five minutes later.
อ่ะ โอเค ก็ตอนนี้มันเริ่มเซ็ตตัวแล้ว เดี๋ยวเราเอาออกก่อนนะครับ เอาออก อ่า นี่เอามือจับได้ละ มันเริ่มแข็ง ทีนี้ไอ้พวกโบโบพวกนี้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะเติมให้มันเต็มนะครับ เติมให้มันเต็ม แล้วก็ค่อยขัดทีเดียวนะครับ อืมประมาณนี้โอเคอันนี้มันจะไม่เยิ้มละแต่เพื่อนๆสังเกตดูนะว่าความกลมของหัวบอร์ดให้มันให้มันเติมเต็มแบบนี้นะเห็นไหม นี่มันจะไม่โบไม่เว้าละ เติมไว้แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยว รอให้เขาแห้งสนิทแล้วเราจะมาขัดกันนะครับในระหว่างที่เรารอฝั่งนู้นเซ็ตตัวนะครับเราก็ซ่อมส่วนที่เหลือไปนะครับเหมือนกันครับทำเหมือนกันเลย โอ้เย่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  โอ้ใจเย็น อืม จะรีบไปไหน ไม่ต้องห่วงครับมันถ้ามันบางๆอ่ะเราสามารถลอกออกได้เลย โอเคอันนี้ต้องหนีบไว้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันฉีก โอเคตอนนี้ก็เราทิ้งไว้จนมันแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเอามือจับได้แล้ว ตีหัวแตกเลยฮะขั้นตอนต่อไปนี้นะบอกเลยว่ายาวนานครับเพราะว่าเราต้องขัดนะครับขัดจนกว่าจะเนียนนะฮะก็เดี๋ยวต้องใช้เวลาเดี๋ยวผมขัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเราขัดเสร็จเนาะว่ามันจะเนียนมากน้อยแค่ไหนนะก็ไปเริ่มขัดกัน ให้ใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบลงก่อน เบอร์หยาบลงก่อนนะเพื่อขัดชิ้นงานอันนี้เห็นไหมมันจะใสๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเราขัดเนี่ยมันก็จะมันจะขุ่นขึ้นนะครับมันจะขุ่นขึ้นแล้วมันก็จะเรียบไปเลยนะอันนี้เราจะเห็นแบบเป็นร่องไม้ข้างในอยู่นะนะแล้วก็เอาตัวเบอร์หยาบลงก่อน เห็นไหมครับมันจะมีความเริ่ม สีมันจะเริ่มขุ่นขึ้นนะครับแต่มันก็จะเนียนไปกับตัวเด็กของเรา นะ อ่ะหน้าตาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะฮะตอนนี้ความสม่ำเสมอของหัวบอร์ดเห็นไหม อ่าตอนแรกแบบเป็นฟันแหว่งแหว่งหายไปเลยนะ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่ก็เริ่มดูดีขึ้นเห็นไหม เสี้ยนหายไปละตอนนี้คือเอามือถูได้เลยครับเพราะเสี้ยนถูกกบเข้าไปอยู่ในอีพ็อกซี่หมดละ นี่ เนียนนะบอกเลยว่าเนียน ซึ่งตอนนี้เราลงกระดาษทรายหยาบไปแล้วนะครับเพื่อขัดให้ตัวเนื้องานเราเนี่ย ตัวไหนที่เป็นส่วนเกินเนี่ยมันจะได้หลุดออกไปนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลงละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าหลังจากที่ขัดละเอียดแล้วมันจะเนียนมากน้อยแค่ไหนนะไป
Two hours later.
เรียบร้อย อ่า เรามาชมผลงานกันนะครับหลังจากผ่านไป มาสักสองชั่วโมงได้ที่เริ่มทำนะครับ เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูว่าเสี้ยนมันหายไปไหมเอามือถูแบบมือเปล่าเลยนะ นี่นะครับ หัวไหล่ นี่ครับ มือถูเลย สองข้าง หัวไหล่นะฮะแล้วก็ nose tail ที่ฉีกเยอะๆนะครับเอามือถูได้เลยนะฮะสองข้าง เรียบร้อยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ที่หัวไหล่ก่อนนะครับเนียนมากเห็นไหมเนียนเลย ทีนี้เรามาดู nose tail นะที่อาการหนักๆนี่ ให้ดูความสมดุลก่อนความสมดุลของหัวแผ่น นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะแบบฟันมันจะแหว่งแหว่งแหว่งหายไปนะฮะ อันนี้คือเราเติมเนื้อเรซินออกมาแล้วก็ขัดเก็บชิ้นงานนะครับเอามือถูได้ เห็นไหม ด้านล่าง เป็นไงบ้างอ่า เนียนเลยครับตอนนี้เราก็ ซ่อมแผ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คืนชีพลิต้าเรากลับมาสามารถกลับมาใช้งานได้อีกนะครับนี่แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเล่นหนักมากน้อยแค่ไหนซึ่งอย่างที่บอกมันก็มีโอกาสแตกอีกเช่นกันนะครับถ้าเราเล่นหนักๆหรือเล่นพลาดไปมันก็มีโอกาสที่ nose tail หรือหัวไหล่เนี่ยจะไปฟาดกับพื้นแล้วก็แตกอีกนะครับอ่ะโอเค ก็ ผ่านไปอีกหนึ่งคลิปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะลองไปทำกันดูนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาแผ่นแตกหรือแตกไปแล้ว กำลังจะซื้อแผ่นใหม่ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับโอเคเจ๋งมากบอกเลยสุดท้ายครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Longboard On My Way จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ